ไงเทล ขับมันก็ขับไม่ระวังอะเสียเงินโดยใช่เหตุเห็นไหม
อะไร อะไรเป็นไง
ก็เนี่ยไปตำก็ไผ่มา
ไฟท้ายเนี่ยหนูเปลี่ยนมาแล้ว
เออ ก็เปลี่ยนมาแล้วมันเสียเงินโดยใช้เหตุไหมขับรถไม่ระวังอะเท้
เปลี่ยนมาแล ว
ลขับรถอะดูมั่ง
หมดไปหลายพันเนี่ย
เออก็น่าจะเสียเงินโดยใช้เหตุไม่เล่าเรื่องมันไม่ต้องเสียเนี่ย
เมียก็ด่า
อ่ะก็สมควรละเทลขับรถไม่ได้ดู
โอ้ ไปเที่ยวมาก็เสียเงิน เปลี่ยนไฟก็ใหม่เลย
แทนที่จะไม่ต้องเสียเงินก็เสียเงินไปเนี่ยของอะขับมาดูมั่ง
ไปไปไป
รถลาเวลาจะจอดจะอะไรไม่ดูเลยว่าของมันขวางไม่ขวางอะกอไผ่ทั้งตอ
อื้อหืออย่าให้พูดนี่เรื่องไฟนี่พูดแล้วขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะแหมลงจากเขามาได้เปิดกระป๋องปะไม่พูดไม่ว่าเอาใหญ่เออแทนที่จะไอ้กินนะไม่ว่าหรอกดูกินมาก่อนคราวนี้พอจะไปที่พักแล้วใช่ไหมถอยค่อมทิวระวังไม้ไผ่กอไผ่นะทิวก็ค่อมเลยแทนที่จะเออขยักขย่อนไป
เออ
วันนั้นนะตอนแรกนะกะจะกลับบ้านอยู่แล้วคืนนั้นน่ะโมโหความโมโหอ่ะ
ฟาดเคาะไปแล้วลูกฟาดเคาะไปแล้วลูก
โอ้อะ โอ้ฟาดคออะไร
นี่เออฟาดเคาะไปน่ะถ้ามันไม่เกิดกับรถมันก็เกิดกับเราฟาดเคาะมันไปเถอะลูก
โอ้ รถมือหนึ่งเออแทนที่จะค่อยๆยังเพิ่งได้ป้ายขาวมาแท้ๆเพิ่ง
เออ อืม
อย่าไปด่ามันเลยนะแม่นะ
ออกได้ไม่เท่าไหร่
นึกว่าฟาดเคาะมันนี่ไม่ต้องไปบ่นมันแล้วลูกฟาดเคาะไปนึกว่า
อย่าไปด่ามันเลย
แล้วเสียเท่าไหร่นะสามพันเป็นไงกินแพงไปอีก
เออ
ไม่เป็นไรนะแม่นะ
โธ
เอ่ อฟาดเคาะไปนิดๆหน่อยๆ
ขับ ขับ ขับเป็นขับเป็น
อย่าไปว่ามันเยอะเลยนะ
อวดดีขับเป็นโอ้โหคมแทนที่เออขยักขยักหน่อยก็ได้แหม
เออเออพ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 อ
โชว์
กูไม่เห็น
โชว์
ฟาดเคาะไปเออ
ไม่เห็นไม่เห็นตาลายอะดิตาลายก็มึงกินไปกระป๋องแล้วถ้ามึงไม่กินนะหนึ่งกระป๋องนะกูไม่ว่ามึงเลยไอ้ทิวเออถ้ามึงไม่กินหนึ่งกระป๋องกูไม่ว่ามึงเลยนี่มึง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรอะฟาดเคาะไปลูกแค่นี้
กินไง ตามึงลายไงเดี๋ยวได้เห็นกินอีกนะเดี๋ยวไล่ไปอยู่วัดเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โห
ฟาดเคาะไปลูกฟาดเคาะ
พูดเรื่องนี้แล้วขึ้นขึ้นจริงๆ
อืมฟาดเคาะไปนิดๆหน่อยๆลูก